ตัวใดสิดู
นั่นนั่น
โอ้
แมนคักบาดเนี่ย
<laughs> แน่นอนเหรอ เลข
เอาซี่ไม้ก็แน่
ฮะ
อ่ะซี่ไม้ก็น่าน้องเบค่อน
น้องเบค่อนสุดหล่อนะครับ ตัวไหนเนาะตบมือเป๊ะเป๊ะ
เออเออ เออคนปิด หมาหมา
หมาอยู่ใส่ลูก หมาอยู่ใส่ลูก นี่บ่ ตัวไหนลูกสิกระดู ตัวไหน
โตนี่ตีได้ปังเลย
<laughs> ตบเอาบ่วังหัน ฮะให้จะได้เกาะเป๊ะเป๊ะบ่ นี่ อันใดล่ะ นี่ อันใดลูก อาพี่น้องฝ่าวแลนมาผู้ใดเนาะมาตบรถนี่ อันใดตบอันนี้บ่โอ้ย
นั่น ออก
<laughs> แน่นอน
ออกแน่แม่นบ่ แน่ แน่ ออกแน่แม่นบ่ นั่นสี่เด็กแปดสี่เด็กแปด
อ่ะสิ สีเลยตัวไหนลูก อันนี้บ่ อันนี้บ่ ฮะ
อ่ะน้องเบค่อนสี่ให้แล้ว
นั่น เบค่อนว่า นั่น
นั่น
นั่น จังไดบ่านั่น
ทึกแน่ <laughs>
พ่อเพิ่นเคยเป็นแบบนี้ป่ะคะ
มันก็ธรรมชาติของมันจังซี่แหละ
บ่
แต่มันสนใจอหย่างแล้วมันก็ มือใหญ่มันตบเป๊ะโหลด
หมาอยู่ไสลูก ไสนี่บ่ โอ้หมาตัวนี้จักโตลูก มีจักโต ฮะ
อืม เอาตีตัวตรงเก่าเนี่ยหกแปด
เออ ย่ำย่ำ น้องเบค่อนนะคะ สถิตินะคะกำข้าวสารห้างวดติดนะพ่อเนาะ ตอนนั้นหางวดติดเด้พี่น้อง
นี่ จังว่ามาลุมใส่ตัวนี้มือรถต่ำต่ำ
<laughs> บ่ครับ
มาลุ่มใส่ตัวใด
ลูกสาว วันนี้พันมาออกตัวนี้ตัวสามหกนี่ดิ
แน่เจ้าผัดซื้อเก้าสามบ่
ครับอืม
คอยซื้อหกแปดสามหกแปดคอยซื้อ
เอาซื้อกับว่าซื้อเบิดสุโต
โอ้บตัดสองตัว
ครับทางบกลับมาทางพี่นะ
เนาะ
ครับ
<laughs>
หืมถูกบ่ ถูกบ่
แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกว่าเศร้าบาท
ครับ
อ๋อ ยัง
ลูกลูกมาตับเออได้สามหกนี่แหละ
ได้หกสามบ่ครับ อ๋อ ได้สามหกอืม
สามหกโอ้
ก็ได้เศร้าบาท
ครับ
ใครอยู่ซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายอันบ่ตัวนี้
อ๋อโตละเศร้าคูณเศร้าหนึ่งนะ
จ้า
หักลบกบนี่ก็เหลือ
อืม
ค่ะ
หกเจ็ดร้อยนี่แหละ
แสดงว่ามีโชคนะพ่อเนาะ
ก็
ตัวใดลูก
มีตัว
หือันใดลูก
คุณตา
หื
คุณตา น้องไมคอนมันก็มีโชคอยู่นะครับ
เบคอนเบคอนบ่แม่นไม้คอนเด้
เบคอน
มื้อนี้หยิบ
เฮ้ย
ลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่น
แน่
<laughs> บอกครับ
ใบตัวใดก็เห็น
ตัวใด
อีโนะ
ตัวเลย
เบคอนจับมาให้มื้อเช้านี่
ไหม เบคอนยิบลอตเตอรี่พร้อม
อีตายาวๆเรามาวาง
มาลูก
ครับ
แผงลอตเตอรี่อยู่นี่
หมาอยู่ใส่ลูกหมาอยู่ใส่ลูก
เพิ่นก็ยุ้มให้แม่เพิ่นสองใบตัว
หมา
อ่าถามมารุ่นนะครับน้องเบคอนหยิบลอตเตอรี่นะครับ
หมา
ยิบแต่เช้าเลย
ฮะ เลขที่ออกหยังลูกคุณเธอมีบอกความเลยนะพ่อ
น้องเบคอนจับแล้วใช่ไหมจับลอตเตอรี่ให้แม่บอกครับ
บอก หาแล้วเธอก็เว้ามันก็เว้าบ่ชัด
เลขหยังลูก
ฮะ
นั่นก็มีหมาอีก
อ่ะน้องเบคอนจับให้มาแล้วนะครับ
อ่ะอ่ะโชว์โชว์ โชว์ให้หน่อย
จับให้แม่บอกครับเนี่ยอ๋อ อ่ะโชว์หน่อยโชว์ เอฟ ซี หน่อยครับน้องเบคอน อ่ะสำหรับเด็กไทยอุ้ย มามาถือใจ
หยัง ไม่ตกใจหมดหมอนี่
มันหนึ่งสี่เนาะ
เออ พ่อจังอยากให้ว่าข่อยมาหาเบคอนกันนะมันนี่ ตัวนั้นลูก
จับเหมือนกันกับตาเชียนตาบุญธรรมเลยนั่นน่ะ
บ่
จับคือกันเลย
เจ้าจับตัวใด
หนึ่งสี่เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู
บ่
อ่ะตรงกันนะครับกับน้อง
เจ้าถือแล้วเจ้ามาเลี้ยงหลานเด้อ
เบคอนนะครับ น้องเบคอนจับให้แม่นะครับสองหนึ่งสี่ ถูกหรือเปล่าครับถูกว่าตัวนี้ แต่ตาบุญธรรมถูกนะเมเดอร์ อยู่ซ้าย
เพิ่นเห็นหมาอยู่ในกล่องพี่น้องหมีผู้แปลว่าหมา <laughs> หมีผู้แปลว่าหมาบ่
สำหรับหกตัวนะครับสองแปดสองสองหนึ่งสี่นะครับ
อันนี้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะถือถือถือ ถือถือถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนอ่ะจับจับจับไว้เออจับสองมืออ่ะชู
โอ้เก่งจังโอ้อันนี้แปดหนึ่งห้าเอ้า
นั่นละ ถือไว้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 
คนจับสองใบนี่บ่ครับ
ถือไว้ถือไว้เออถือไว้หนึ่งสองอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
หนึ่งสองสามในรางวัลที่หนึ่งเขาจะออกข่าวได้นี่
น้องน้องเบคอนมันจับสองใบนะครับอีกใบหนึ่งจะเป็นแปดหนึ่งห้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับสองหนึ่งสี่นะครับ
ข้างหน้าคือกันบ่ ใส่เบิ่งบ่คือกันนะ
แปดหนึ่งห้ากับสองหนึ่งสี่
ถ่ายรูปไว้ก่อน
หมาบอกครับถูกบ่
โอ้สนใจแต่น้ำหมา
สองหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าอันนี้บ่จับให้ จับให้ผู้ใดลูก จับให้ใครครับ
อ่ะถูกไหมครับอ่ะชูมือหน่อยถ้าถูก
เพิ่นเคยจับเพิ่นเคยจับถูกบ่
บ่ถือ
แต่ แต่มีแต่จับข้าวสารเนาะ
ตรง
ห้างวดติดเนาะ
ตรงกับผมจับพอดี
แต่ช่วงหลังๆมาบ่
อ่า
ตัวเดียวกัน
ค่อยได้เล่นก็เลยบ่ได้เพิ่นจับจักเทื่อ
อ่า
บ่ได้จับมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู
ก็ก็ดีอยู่ดอกห่างๆแน่เนาะ
จะให้โชว์ให้เบคอนดู
คันเฮา
สวัสดีครับ
เว้นซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ถูกไม่ถูกครับถูกไม่ถูก
คันใกล้ๆกันสิบ่หมาน
แต่ว่าเมื่อจับประสานหรอครับ
บ่ได้จับมาโดนแล้วเด้อค่ะ
อ
จับหลาย
บ่พ่อแม่ก็บ่
ืม
มื้อนี้บ่จับแล้วจับลอตเตอรี่แล้ว
ได้เล่น
จับลอตเตอรี่พอเนาะ
อย่าเอาหลายอัน จับข้าวสารมันบ่ได้รางวัลอันนี้สิบสองล้านพุ่นอยู่นี่
อ่ะชูมือหน่อยชูมือหน่อยถ้าถูก ฮะถูกไหมครับถูกไหมตัวนี้น่ะหนึ่งสี่
ถูกบ่สิค่ะ
พุ่นพุ่นไปตบอันพุ่นใหม่ก็ดูตบตัวพุ่นใหม่ดูพุ่นให้จะได้เกาะให้จะได้เกาะอันนี้ให้สิบ่ให้จะสิให้สิบ่
เอาตบหกแปดนี่
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้มาเท่แต่วะ
เอ้ย
ระวังหาเกตา
แตงตาหลานเลย
มา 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 ตาเอาไว้มา ตาเอาไว้พอ
อ่ะพี่น้องคะก็สรุปตัวเลขนะคะน้องเบคอนนะคะเดินมา เอ่อ ตบที่ทะเบียนรถนะคะเป๊ะเป๊ะตรงนี้แหละ
เอาไปตบไม้ก่อนนะ
เก้าสาม
จะออกดีๆบ่
หกแปด ตัดเลนก็ได้ได้นี่ เก้าสามสามหกพอออกไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ออกไปแล้ว
อาจจะเป็นเก้าสามเก้าหกเก้าแปด
ตาก็เล่นเวียนอยู่นี่แหละ
หรือหกแปดหกเก้า
ที่ซื้อไว้สิบซาวคูณซาวแล้ว
ก็ให้วนเอาอยู่นี่เนาะ
ก็วนเอาอยู่นี่แหละ
นี่อีพ่อเอาแล้วบ่นี่
อืมแล้วพ่อพ่อมักตัวใดก็ครับ
ก็ว่าเวียนอยู่นี่แหละนี่หกเก้าหกแปดไปสั่นแหละ
หก เก้าหกแปด
เอาไปแล้วบ่
ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่หลายใบ
เก้าแปดนี่บ่ครับ
เอาซื้อก้อนหลานตบบ่
ซื้อก้อนหัน
ซื้อก้อนเพิ่นสิตบเมื่อกี้นี่บ่
เออซื้อก้อนหัน
ป้า
อืมแสดงว่าคุณพ่อได้โชค
ซื้อ หกเก้าใบหนึ่งไปนอนฝันว่าไปเลี้ยงควาย
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เลยตีควายเป็นซีเพราะ
ครับ
อืม
ว่าควายสีขา
ควายมีสี่ขา
ก็เลยเอาเก้าซีตื้มไว้อีกใบหนึ่ง
ครับ
เพิ่มอีกใบหนึ่ง
เพิ่มอีกใบหนึ่งจากหกเก้าเป็น
ค่ะ
อืมซื้อตามความฝันนะพ่อ
อืม
หกสี่กับเก้าสี่ซื้อตามความ
นี่เนาะ ครับ หกสี่เก้าสี่
อืมก็สิ
แค่นี้แหละ
ครับ
หกสี่เก้าสี่พี่น้องอยู่นี่มันมีเก้าสาม
ก็จังว่าตื่นเช้ามาเพิ่น มาจับเลขสิบสี่ให้ใบหนึ่งเมื่อเช้านี้
อื
ครับ
ม
จะว่าให้แม่เพิ่นจ่าย
อืม
ก็เลยมาจับสิบสี่ไว้อีก
เอา
อ๋อฝันเห็นควายตีไปเป็นสี่เนาะพ่อเนาะ
เออสำนี้แหละ เพราะว่าควายมันสี่ขาน่ะนะคือว่าใน
ครับอืม
แมนอยู่ถ้าเป็นสัตว์นี่มันจะเป็นสี่ขาเป็นควายเป็นงัวนี่
เจ้าของคือ เออ
อาซีทำยังไงซีน้องเบค่อนซี
สี่เนาะพอเนาะ
ฝันว่าไปเลี้ยง
ทำยังไงชูมือหน่อย หมาบอกครับ
สนใจขนาดเลยนั่น
น้องเบค่อนเพิ่นมักกล้องได้พี่น้องใหญ่มากเพิ่นกะสิอยากเป็นยูทูบเบอร์ตัว บ่ลูก ปรึกษาได้เด้อ
นั่นจับอีกแล้วจับอีกแล้วตีอีกแล้ว
โอ้ ย ตกใจหมด
มันจะออกอีกบ่
ตกใจหมดเนาะ
มันจะออกตัวนี้แล้วเนี่ย
แล้วได้เกาะ ตัวไหนอันนี้บ่ อุ้ย
หืม ถึงแน่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
หกแปดหกแปด
โอ้ยคักเนาะ ให้ออกกับไข่ตัวนี้ ให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำเด้อ เด้อลูกเด้อ ใช้หมาอยู่ใส อ่าสุกๆมันหมาน เอาสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับเนี่ยเร็ว สวัสดีครับหน่อย มันสิล่มได้นี่
อย่าเฮ็ดเอ็ดลุกขึ้น
มันจะล้มมันจะล้ม
อ้วนมันอ้วนขึ้นเนาะทุกๆเลยไหม
โอ้ยกินเก่งแท้
เดือนก่อนยังไม่อ้วนปันเลย
สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาสวัสดีครับเนี่ยเร็ว
มาสวัสดีครับก่อน
ที่ไปแล้วได้นี่ ที่ไปป้าแล้วได้นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทำยังไง
เพิ่นเห็นหมาอยู่ในโทรศัพท์
สวัสดีครับก่อน
หมาบอกสวัสดีครับนั่น
บ๊ายบายด้วย
แล้วเก่งเหรอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้ส่งจุ๊บ
เก่งเยอะเนี่ย
ส่งจูบทำไงส่งจูบ
ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วย
ส่งจูบ โอ้ยจักหมาอยู่ไสอันนี้เนาะ ไว้อยู่ไสล่ะ นี่ยังล่ะบ้านี้ อืม
นาฬิกา
เอาบ่
ก้าว่าสิครับ
เอาบ่
พอเรื่องนี้ภูเขาว่าพอเรื่อง
อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ฝากกดติดตามตัวเลขของน้อง
พอเรื่อง
เรื่องโอ้ยเราก็อยู่พุ่นแหละโนนหินใหญ่เล่าพุ่นเลย
เบค่อนด้วยนะคะ อ่าทางช่องเป็นเพียงสื่อ
ย่านรถขึ้นบ่ได้รถเก๋งย่านขึ้นบ่ได้
นำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ
ได้อย่าไป
ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
โขดหินใหญ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบายเอาส้มจุ๊บด้วย
นาน
ไป
มั่ว
<laughs>